พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม ถือเป็นพระองค์ประธานในพระชุดเบญจภาคี จะสร้างโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี พุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง มีมากมายทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาด นับว่าเป็นพระเครื่องยอดนิยมอันดับหนึ่ง ตั้งแต่มีวงการพระเครื่องมา ท่านเจ้าประคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์ เกิดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่พระนครศรีอยุธยา ท่านมีอายุยืนยาวนานถึงห้าแผ่นดิน โดยในสมัยรัชกาลที่ห้า ท่านเป็นหนึ่งในบุคคลไม่กี่คนที่อยู่ทันเห็น รัชกาลที่หนึ่งพระองค์จริง ทั้งนี้เมื่อถึงคราวที่ท่านอุปสมบท รัชกาลที่หนึ่งทรงพระเมตตารับเป็นนาคหลวง อุปสมบทที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และท่านนั้นเป็นศิษย์ของสมเด็จพระสังฆราช สุขไก่เถื่อน พระสังฆราชองค์ที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเป็นผู้สร้างพระสมเด็จอรหังขึ้น ทั้งนี้ว่ากันว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ได้ดำเนินรอยตามการสร้างพระเครื่อง ตามสมเด็จพระสังฆราช สุขไก่เถื่อน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ หลังจากนั้นสองปีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า ท่านได้เริ่มสร้างพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามขึ้น สำหรับมูลเหตุในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังนั้น เล่ากันว่าเมื่อครั้งที่ท่านขึ้นไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งที่มีชื่อเสียงเรื่องพระพิมพ์ ในครั้งนั้นท่านได้พบพระพิมพ์โบราณ ที่วัดเสด็จซึ่งเป็นวัดร้าง ท่านจึงได้นำพระพิมพ์เหล่านั้นกลับมาบางส่วน พร้อมทั้งดำริที่ว่าจะสร้างพระเครื่อง เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เหมือนดังที่คนโบราณได้กระทำมาในอดีต สำหรับมวลสารที่ใช้ในการสร้างพระสมเด็จ ประกอบด้วยปูนขาวเป็นส่วนใหญ่ ได้มาจากการเอาเปลือกหอยมาเผาเป็นปูนขาว ผงพุทธคุณซึ่งเกิดจากการเขียนอักขระลงบนกระดานชนวนแล้วลบ จากนั้นนำผงที่ได้มาปั้นแล้วนำมาเขียนใหม่